อุ้ย
โอ้ย
ขาเพิ่นครับ
ดอกหานครับผม
เนียนครับนี่ อืม
ใหญ่ครับใหญ่แน่ครับ
ท้องขาวๆเด้อครับ
โอ้ยเห็ดมันปูยักษ์ครับผมคุณอ่ะ
เนียนครับเบิ่งนี่
อุ้ยเบิ่งขาด้วยครับผม
ขาใหญ่ๆเลยครับ อุ้ยนี่ แต่ว่าดอกแต่ว่าขาครับ อุ้ย เต็มพื้นเลยครับ ดอกน้อยเพิ่น
คุณอ่ะ
อุ้ยมันคิดนะครับ อุ้ย
บ่เคยเก็บเอาด้วยครับผม
เนียนครับ
มีแต่ย่างกาย
มันได้ล่องเทือแรกแล้วอุ้ย ปลาทั้งดุมก็บ่เห็นออกเนาะ
ครับ
ออกทั้งภูสูงๆพี่ครับ
โอ้ย กำลังออกงามเลยครับ
กำลัง เนียนครับพี่ อุ้ย พี่ครับ อุ้ย งามแห้งครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านเด้อครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาพบกับสองบ่าวในช่วงเช้าๆครับกับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับผม
ครับ แจ่มใสแต่ว่าเอาเอาในจังหน่อยครับคือจังเฮ็ดสิออกหลายนี่ครับ
แม่นครับผม แดดก็เริ่มมาแล้วครับ
อืม
วันนี้สองบ่าวก็ได้เดินทางมาจากอำเภออมก๋อยแล้วเด้อครับผม
มาใส่หรอบ่
ตอนนี้อยู่อำเภอแม่ออนแล้วครับ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าทางพี่เก็บเห็ดกอแดงครับผม
ก็เลยมาซ่อมเบิ่งเนาะ
แม่นครับผมช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อเด้อครับผมอยู่อำเภออมก๋อยกับเห็ดบ่ทันออกครับ แต่ว่าสองบ่าวก็เลยเช่าบ้านไปคือเก่าครับพี่น้อง
ครับ ก็กลับไปคือเก่าเนาะเวลาเฮ็ดออกครับผม
แม่นครับ วันนี้สองบ่าวก็ได้ขึ้นภูสูงครับมานำเบิ่งเห็ดกอครับผม
ไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวว่ามื้อนี้สองบ่าวสิได้สิมาส่ำใดครับผม
แม่นครับผม แต่ตัวไรเลย อืม
เห็ดคาครับผมหรือว่าเห็ดโคก
มีเห็นครับเนี่ยหนึ่งดอกงามๆเลยครับ
โอ้เหล็กแหกมันครับ
นี่ดอกนี้บ่เห็นครับผม ดอกสมีละหนึ่งแซมครับ เห็นแล้ว มันกำลังเกิดใหม่นะท่านนี่
ครับ หมูดอกหนาแห้งครับผม ดีครับ
โอ้ย เห็นครับ เต็มพื้นเลยครับ ส่วนมากพี่น้องคนว่า เพิ่นกินบ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็สิบ่เก็บครับ แต่ถ้าได้ลองกินแล้วเนี่ยโอ้ย แซ่บแฮงครับพี่น้อง ดอกไม้โพดครับ
กำลังดอกงามเลยครับผมมีบ้าไต่ใบไม้ก็มี
โอ้พี่พี่ ใส่นี่นี่ นี่
ที่ต้องให้ทานหน่อยด้วยครับผม
นี่ครับ อู้ยพี่
โอ้ดอกงามแห้ง
นี่ครับ เป็นหนึ่งจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่
แม่นครับผม
พี่บ้าง โอ้มันไง พี่น้องมันบ่เห็นเนี่ย
โอ้ ตีไปใหม่ไว้น้ำด้วยป่ะ หอมหอมเลยครับ
อืม กินเพิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะหอมแห้งครับ
นี่ครับ
โอ้ย นี่ครับ อืมเป็นดอกงามๆครับผม เห็ดคาหรือว่าเห็ดโคกเนาะ
แม่นครับ
แต่ละพื้นที่ก็เอิ่นเหมือนกันครับผม ครับ พี่บ่า ดอกงามแห้งครับเนี่ย
เพิ่นว่าไปหนึ่งนะบ่าวเนาะ
เมียนหนึ่งแล้วก็ตำแจ่วสมเนาะ
ครับ
น้ำบอลน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับ
พี่ข้าพี่ก็มีครับผม
นี่เดียว โอ้ยพี่จ้า
แม่นครับผมแต่ว่าจักสิได้บ่ได้ครับ
งามเด็ด แม่นครับได้เลยนะ
อืม
อืม ดอกน้อยเพื่อน
พูดน่ะ
มันพี่นะครับ อืม อุ้ย ติดครับ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
แต่กี้สองบ่าวบ่เคยเก็บเอาเด้อครับผม
นี่ครับ
มีแต่ย่างกาย
มันได้ลองเทือแรกแล้วอุ้ย ติดใจครับ ดอกยังขาวๆอยู่เด้อครับนี่ เพิ่งกำลังเริ่มออกเนาะทั้งนี้
แม่นครับผม
อุ้ย
อืม
งามแห้งครับนี่
ดอกนาดีเนาะคือจั่งเห็ด
เมียน
ข้าวแป้งนี่ครับผม
เมียนครับเอาไปหนึ่งแล้วเพิ่นสินิ่มอ่อนอุ้ย งามแห้งครับผมแล้วก็กินเพิ่นนี่หอมคือจังเห็ดตะไคร้เลยเนาะ
ครับ อืม ดอกน้อยคือจั่งเห็ดถ่านเนาะว่า
นี่ครับ นี่ครับว่า ที่ได้มานอนนะครับ
ได้อยู่ป่ะ
ตัวนี้ได้อยู่ นี่บ่ได้ครับ
นี่คืออะไรครับ
นี่ดอกใดดอกบอน
รอบหน้าตาฟ้าเนี่ยบ่เหลือครับผม
แม่นครับ
แต่ที่แซ่บกว่านี้นะมาเนาะ
แม่นแซ่บแห้งนี่ เอาไปแกงก็ได้ครับผมที่ใด
ครับ
คิดว่ายังสิออกมาอีกดอกดอกหน่อยเพิ่นยังหลายอยู่ครับ ตัดดอกนึง อืมคือดอกบักใหญ่นะครับ
นี่ขาเพิ่น
นี่ครับนี่ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ
ตะกี้นะบ่สะอ่อนซ้ำครับผม
<laughs> ตะกี้ย่างกายแล้วครับ ปลาทั้งรุมก็บ่เห็นออกเนาะ
ครับ
ออกทั้งภูสูงๆสิครับ
ข้างล่างครับพี่ครับ
เป็นกอเป็นกออยู่
โอ้
ดอกนี้บ่ได้ครับ
เนี่ย ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองมึงเด้อครับผมแซ่บแฮง
แม่นครับ แซ่บแห้งครับผม ไปไหมเพิ่งเพิ่งนี่แม่นบ่ ก็ต้องดอกงามๆครับผม โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับ แต่ว่าดอกแต่ว่าขาครับ โอ้ย
มันปูครับผม
เป็นดอกหนึ่งเห็นแต่เหลืองๆนี่แม่นบ่นี่แม่น
ใส่ เป็นใจเอื้อแน่เป็นเก็บเนาะ
แม่นครับ
ครับเนี่ยนี่
อุ้ยขนาดดอกน้อยๆครับนี่ พี่มันกำลังเริ่มออกครับผม ดอกจี้จีมันก็มีครับ ขอบคุณมากครับบนที่ใช่
ในก็ใช่เก็บอยู่ทางหมดเด้อครับผม เก็บเพื่อละมูครับผม
ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
ส่วนนี้ เล่นไปก่อนครับ ครับ
อืมดอกไงครับ นี่ครับดอกนึง
โอ้ย
อืม
ยัง
กำลัง
งามเลยครับ
เนียนครับ อุ้ย นี่ครับ อุ้ย งามแห้งครับผม เห็ดนี่ส่วนมากสิออกแต่เทิงๆก่อนเด้อครับนี่
นี่ครับ
ใหญ่ประมาณพุ่นเลยครับ อุ้ยไงครับดอกนี้อุ้ยฝาแฝด
ดอกน้าแห้งครับผม
เนียน นี่ปะ นี่ครับ
นี่มูเดียวครับผม
เนียนเป็นยุ่มเป็นยุ่มครับ
อืม
เป็นมูแล้วครับที่นี่ กำลังดอกงามๆครับ
พี่น้องท่านใดเคยกินก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม
แกงแสบหนึ่งแสบครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่สิครับ
อืมกำลังออกหลายครับผม
เนียน ดอกซ้ำนี่เราเป็นหนึ่งแสบเลย นะครับขาวขาวครับ
เห็ดละโงกครับผม บ่แม่นเห็ดแดงครับ
เห็ดแดงหน่อยครับนี่
โอ้ยเห็ดมันปูยักษ์ครับผมคุณน่ะ
เนียนครับวันนี้
อุ้ยเบิ่งขาด้วยครับผม
ขาใหญ่ๆเลยครับ นี่
อืม
คือจังเมืองนอกเลยครับพี่น้องนี่
แม่นครับผม
เห็ดขมิ้นหรือว่าเห็ดมันปูเด้อครับนี่
ครับผม
นี่ครับขนาดดอกน้อยๆเนาะ
ขาใหญ่แฮง พี่มาเบิ่งจุ่มนี่ครับ
อุ้ย
อืม
อุ้ยนี่ เอาไปผัดเนยก็แซ่บครับผัดไข่ก็แซ่บ อุ้ย ดีนะครับขาเพื่อน
คุณเบิ่งขาเพิ่น
งามแม่งครับ
แม่นครับผม
เดี๋ยวนี่ดอกนึง
เอ๊ะมีอีกบ่
เห็นจำนี่ได้เปล่าเปล่าเห็นอยู่บ่
คุณเพิ่งก็มีครับผม
อืมจริงครับ เป็นกำลังขึ้นใหม่ครับนี่
ดอกก็เน่าแล้วครับผม
เมียน
นี่แหละ
ดอกไหนที่น่าเป็นดอกหานเด้อครับ
อืม
เป็นว่าเห็ดทานนะบ่าวเนาะ
อืมครับ ดีครับ
ท่านเบิดได้พูดทั้งใต้โอ้ ที่ อยู่ใต้ใบไม้เปล่า
โอ้เป็นเครื่องอยู่ครับผม
จะสิได้บ่ขนาดนั้นนี่ อืม
ได้บ่
ได้อยู่ จังซี่บ่ได้ครับ โอ้บ่ได้บ่ได้ครับ
อืมได้อยู่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ อืม นี่ครับ
โอ้เบิ่งขาด้วยครับผม
ขาใหญ่ขางามแม่งครับ โอ้ย โอ้ยเป็นสันๆอยู่ครับผม
อืมแต่ก่อนน้ำโปเก็บเอา
อุ้ยเพิ่งหูว่าของแซ่บเนาะ กินเพิ่นหอมแห้งครับนี่ นี่ตา
ขอคนละหมูด้วยครับ
เนียนครับ พี่น้องผู้ใดเคยกินครับ ถ้าก็บอกสองมาเด้อครับผม
ดีครับท่านผีกัน
อืม โอ้ตัวนี้บ่ได้ครับ
ก็ได้ แม่งจอครับนะครับผม
อืมแต่แม่ยังกินเนาะ
แม่งครับ
พี่ พี่ครับ
อืม
ครับ ว้าว อุ้ย อุ้ย ขาเพิ่นครับ
ดอกขานครับผม
เนียนครับนี่ อ
ใหญ่คืรับใหญ่แน่ครับ
ม ท้องขาวๆเด้อครับ นี่ได้สามดอกครับ
หนาแห้ง
ดอกหนาดอกใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
นี่เป็นได้แต่ดอกครับ
พี่ครับข้ามผีก็มี
โอ้ยดอกมันเกิดก่อนเนาะ
ดอกน้อยๆ แม่นครับผม บ่ได้ครับผม
บ่ได้ครับ
คิดว่าถ้ามีจุ่มนี่ ใส่ไปไหม
อ๋อ
อืมสองดอก
สอง อยู่ใต้อุ้ยสามเหมือนตัวนี้
อ่ะเต็มตาแล้วครับผม วันนี้ครับผมได้เวลาสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมหลังจากพาพี่น้องเก็บเห็ดข่าเห็ดโคกครับผมมื้อนี้เป็นเห็ดร่วมเห็ดทั่วไปครับ ครับผมผลงานของสองบ่าวครับ เต็มตาใหญ่คือเก่าครับผม
แมนครับผม ในหอนเห็ดขมิ้นเด้อครับเห็ดมันปูครับผมขาใหญ่ๆครับ
แม่นครับ
เห็ดกอแดงก็ได้อยู่ดอกหนึงครับผม
อู้เต็มตาเลย
แมน <laughs> แต่ส่วนหลายๆนี่หลักๆนี่เป็นเห็ดโคกเห็ดคาเด้อครับผม
ครับ
ผู้ใดบ่เคยกินนี่ก็ลองเด้อครับผมเอาเป็นหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บๆครับ
แต่ว่ามันสิมีความเผ็ดจักหน่อยเนาะ
แมนครับผมคือจังคาเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ถือว่ามันนี่ก็หมานเติบอยู่ครับผม ในช่วงที่เห็ดเห็ดไหวเนาะ
ครับ
เห็ดพักช่วงครับ
ช่วงรอยต่อเนาะ
แมนครับผม
ทางนี้ช่วงอีสานสิออกหลายครับผม
แมนครับต้องรอช่วงอีสานชุดนี้ออกไปเบิดครับทั้งพี่สิออกครับผม
แม่นครับผม
เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้กับหมานเติบอยู่ครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องเนี่ยมื้อมาถึงว่าสองบาทพาพี่น้องไปปีอยู่ดอยใดครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบาทขอตัวลาไปก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับผมบาน
ไปกลับบ้านกับสองบ่าวครับผม